เวลา13นาฬิกา17นาทีสเสด็จไปยังสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนอําเภอบางไรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่อพระเนตรนิทัศกาลและการจัดงานแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนผ้ากลางซึ่งกล่มพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นเป็นพื้นที่ดําเนินการจุดสุดท้ายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผ,ผลิตและจําหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าตลอดจนงานหัตถกรรมชุมชน โอกาสนี้ท่อพระเน์ผลิตภัณฑ์พรพระราชทานคำแนะนำแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพประเภทผ้าและหัตถกรรมจาก15จังหวัดรวม30กลุ่มที่นำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจาัดแสดงอาทิกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้านมือจังหวัดสุพรรณบุรีนำลายผ้าพระรชาชทานและการย้อมสีธรรมชาติมาประยุกต์ใช้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายสีจังหวัดราชบุรีล นำกลับกล้วยที่เหลือใช้จากชุมชนมาสารเป็นกระเป๋าและพัฒนาเป็นของตกแต่งต่างๆกลุ่มงานจากสารไม้ไผ่จังหวัดอ่างทองที่นำภูมิปัญญามาต่อย,ยอดเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ร่วมสมัยและกลุ่มทอผ้าที่นำเส้นใยธรรมชาติอาทิใยกล้วยใยสับป,ปะรด ซึ่งเป็นวัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นเส้นใยธรรมชาติผสมผสานด้วยภูมิปัญญาพื้นถิ่นร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า โอกาสนี้พระราชทานพาวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคกลางเฝ้าถวายการบ้านที่ทรงมีพระวินิจฉัยเมื่อครั้งเสด็จไปทรงงานในโอกาสต่างๆโดยได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาและปรับปรุงผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับคุณภาพและมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาทิสมาชิกศิลปาชีพ,พแผนกดอกไม้ประดิษฐ์อำเภอบางไซจังหวัดพระนคร สีอยุธยาที่โปรดให้เพิ่มดอกไม้มากขึ้นในแต่ละช่อรวมทั้งทรงให้ทดลองนำไปตกแต่งที่คาดผมกิบและหวีสับนอกจากนี้ได้นำเทียนหอมมาใส่ภาชนะเซรามิกโดยนำกลิ่นลาเวนเดอร์ที่ส่งสกัดขึ้นเมื่อครั้งเสด็จยังสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่มาใช้ประกอบ สมาชิกศิลปาชีพแผนกเครื่องปั้นดินเผาอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีที่พระราชทานคำแนะนำให้ปรับขนาดและรูปทรงภาชนะมีการปรับปรุงโดยตกแต่งขอบเป็นลายไม้ไผ่เอกเอกลักษณ์ของอำเภอสวนพึ่งเพื่อให้ภาชนะใส่อาหารและเครื่องดื่มน่ารับประทานและน่าดื่ม สมาชิกศิลปาชีพแผนกปักผ้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำปลอกหมอนอิงใหม่น้อยด้วยการย้อมสีธรรมชาติตามพระดำริเรื่องแฟชั่นแห่งการยั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสมาชิกศิลปชีพแผนกจักสานไม้ไผ่ออกแบบกระเป๋าที่มีลวดลายทันสมัยมากขึ้นเช่นลายหัวใจทับซ้อนกันรวมทั้งสารเป็นตาฉลอมมีช่องไว้สำหรับยอกตอกสีแต่ต้องสารตาฉลอมมาประกบเป็นวงกร ที่จะย่อนเป็นรูปดอกสามารถทำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมส่วนกระเป๋าผนกย่านลิพาวโปรดให้มีขนาดที่เล็กลงนอกจากนี้ผ้าคุมไหล่ของสมาชิกศิลปาชีพผนกทอผ้าไหมโปรดให้ทำเป็นชุดผ้าตัดเสื้อเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าที่มีมากขึ้น พร้อมกันนี้โปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าและงานแฟชั่นชั้นนําของประเทศให้คําปรึกษาและให้คําแนะนําแก่กลุ่มทอผ้าและงานหัตถศิลป์เพื่อพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศมากขึ้นซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งมุงม่งมั่นที่จะสืบสานพระราชดำริและพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จะส่งเสริมให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอทอปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพมีงานทำมีไรายได้ลดการละทิ้งถิ่งฐาน นอกจากนี้จะช่วยให้ชาวบ้านมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้วยังช่วยให้ชาวบ้านมีโอกาสใช้ภูมิปัญญาท้องถิน่นด้านศิลปรกรรมการทอผ้ามีความประณีตงดงามสร้างงานศิลปะหัตถกรรมทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพเสริมเลี้ยงตนเองและครอบครัวอีกด้วย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวนวศิลป์ที่สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตกรรมไทยองค์การมหาชนจัดแสดงผลงานที่ได้ส่งเสริมทักษะฝีมือเชิงช่างให้แก่เยาวชนกลุ่มเปาะบางและช่างฝีมือต่างๆทั้งงานผ้างานศิลปะหัตกรรมเครื่องเบญจรงเครื่องถมและงานจักสารซึ่งได้พัฒนาศิลปะหัตกรรมไทยด้วยการค้นหารักษาและพัฒนาเพื่อการขับเคลื่อนง,งานศิลปะหัตกรรมไทยให้ยั่งยืนนําองค์ความรู้ดั้งเดิมมา ใช้ร่วมกับเทคนิคและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสร้างงานฝีมือที่มีความเป็นเอกลักษณ์และมีคุณค่า ก่อนเสด็จกับทอดพระเนตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นชุดระบาวีรชัยลิงโดยนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์สังกัดอาคารเรียนรู้เรื่องโขนระบาวีรชัยลิงหรือระบาวีรชัย18มงกุฎที่จัดกระบวนทัพของฝ่ายลิงเพื่อออกไปทำศึกสงครามตามจารีตการแสดงศิลปะนาาศิลน์ไทยโขนท่าทางการเต้นแสดงออกด้วยความเข้มแข็งคล่องแคล่วว่องไวและมีความพร้อมเพรียงของเหล่าพลทหารวานอน 18นายนอกจากนี้ยังมีการแสดงแตรงวงชาวบ้านจากคณะสอบันเทิงศิลเป็นการบรรเลงดนตรีประกอบการรำและการละเล่นพื้นบ้านอย่างกระตั้วแทงเสือนิยมเล่นในงานประเพณีงานรื่นเริงในวิถีชีวิตประจำวัน